ว่าไงมึง คืนนี้ก็เจอกันเหมือนเดิมไง เดี๋ยวกูซื้อโซดาเข้าไปลังนึง วันนี้ตกลงกันแล้วนะ ต้องหมดลังนะ อืม
จะไปอีกแล้วเหรอลูก แม่เป็นห่วงลูกนะ แล้วช่วงนี้ข่าวอุบัติเหตุอ่ะก็เกิดขึ้นเยอะมาก และยิ่งนัดกันไปกินเหล้าอีกเนี่ย แม่ก็ยิ่งห่วงใหญ่เลยนะเนี่ย อยู่บ้านกับแม่ได้ไหมลูก ไม่ไปได้ไหม
โอ๊ย อะไรของแม่เนี่ย หนูจะทำอะไรมันก็เรื่องของหนู แม่อะมีหน้าที่ส่งเสียหนู ส่วนตัวหนูเนี่ย ดูแลตัวเองได้ ขอโทษหนูไม่ฟังแม่อะ
ไม่เป็นไรลูก
แม่หนูมันดูแลตัวเองไม่ได้อะ
ไม่เป็นไร
หนูมันโง่อะแม่หนูทำให้ตัวเองเป็นคนพิการ
ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรลูกหนูจะทำอย่างนั้นลูก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวแม่จะดูแลลูกเอง
แม่หนูขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมากนะลูก แม่จะดูแลลูกเอง ฮัลโหลค่ะ ค่ะ ค่ะคุณกุ้ง คุณกุ้งรับกี่ใบดีคะ ได้ค่ะ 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 ขอบคุณมากนะคะคุณกุ้ง สวัสดีค่ะ
แม่ แม่แม่เป็นอะไร แม่ตื่นสิแม่ แม่ แม่ตื่นสิ แม่ แม่ แม่ตื่นสิแม่ หนูจะดูแลแม่เอง ทุกคนคะ เรามีเรื่องจะเล่าให้ฟังค่ะ วันนั้นเราออกไปกินเหล้ากับเพื่อน แม่เราก็ห้ามแล้วนะ แต่เราไม่ฟัง สุดท้ายอ่ะ เราก็เกิดอุบัติเหตุ เสียขาไป แม่เราอ่ะ มีอาชีพจักสาน ตอนเนี้ย เราต้องทำงานแทนแม่ เพราะว่าแม่เราอ่ะ ป่วย ซึ่งต้นเหตุอ่ะ มันก็มาจากเราเอง ทุกคนช่วยอุดหนุนสินค้าเราหน่อยได้ไหม นี่ ฉลอมเนี่ยราคาไม่แพงเลยนะ20 บาทเอง แล้วก็ทำง่ายมาก เก็บของได้เยอะด้วยนะทุกคน แล้วเรายังมีสินค้าอย่างอื่นอีกนะ ไม่ว่าจะเป็นหมวก ตะกร้า ยังมีกระเป๋าข้างหลังอีกนะ ราคาก็ไม่แพงด้วย เนี่ย300เองทุกคน ใครสนใจก็เอฟเข้ามาได้เลยนะคะ อุ๊ย ขอบคุณค่ะคุณแนท คุณแนทจะเอาตะกร้า3ใบใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะ โอนมาแล้วส่งสลิปมาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะคุณปู ได้ค่ะ กระเป๋าใช่ไหมคะ โอเคค่ะ พี่คนไหนสนใจนะคะ เอฟเข้ามาเยอะๆเลยนะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนสินค้าของหนู ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หนูขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาช่วยหนูและแม่ สิ่งที่หนูได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ก็คือ แม่เป็นคนเดียวที่รักและหวังดีกับเรามากที่สุด อยากให้เรื่องราวของหนูเป็นบทเรียนให้กับทุกคนนะคะ ด้วยรักและหวังดีค่ะ